สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เอกบูรพานะครับ ก็จะพาพี่ๆนะครับมา ส่องวัตถุมงคลนะครับ เป็นพระเนื้อผงเศียรพ่อแก่กันนะครับ ในวันนี้นะครับก็มีด้วยกันทั้งหมด2วัดนะครับ องค์ที่1นี้นะครับ ก็เป็นเศียรพ่อแก่นะครับ วัดจอมวังเคียนเจริญธรรม อำเภอท่าม่วงนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ส่วน2องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นเศียรพ่อแก่หลังตะโพนนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโก จังหวัดอยุธยานะครับ นี่นะครับ โดยต้องบอกก่อนนะครับว่าพระเครื่องนะครับ เนื้อผงเศียรพ่อแก่หลังตะโพนรุ่นนี้นะครับ ผมเองนะครับก็ยังหาข้อมูล ปีที่จัดสร้างนะครับ หรือจำนวนการจัดสร้างที่แน่ชัดยังไม่ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ แล้วก็แยกแยะนะครับ จะพบว่าพระเครื่องชุดนี้นะครับ ที่เป็นเศียรพ่อแก่ หลังตะโพนแบบนี้นะครับ ได้มีการ เปิดให้ประมูลนะครับ ในเว็บพระเครื่องชั้นนำนะครับ ที่เชื่อถือได้นะครับ ก็ เปิด จำหน่ายนะครับ ในปีพ.ศ. 2556 นะครับนี่นะครับใน 56 57 นะครับ ก็มีการนำเศียรพ่อแก่รุ่นนี้นะครับ มาเปิดประมูลนะครับ ในราคา จบกันไปที่ราคาหลักร้อยนะครับ ประมาณ 300-400 นะครับ แล้วแต่บางเว็บนะครับ ในพระเครื่องชุดนี้นะครับ แสดงว่าพระเครื่องชุดนี้นะครับ ก็ต้องทันหลวงพ่อรวยแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีการเปิดจำหน่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่วิเคราะห์แล้วก็น่าจะเชื่อถือได้นะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับ ส่วน พระเครื่องชุดนี้นะครับ ก็เป็นของวัดจอมวังเคียนนะครับ ที่ออก ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมก็จะพาพี่ๆนะครับ มาส่องพิมพ์นะครับ ขององค์พระแล้วก็เนื้อหามวลสารนะครับ ว่าจะมีประมาณไหนนะครับ โดยเปรียบเทียบนะครับ ในพระเครื่องสอง รุ่นนี้นะครับ ออกต่างที่ต่างวัดกันนะครับ จะพบได้ว่าพระเครื่องชุดนี้นะครับ มีเนื้อหา ทั้งพิมพ์ทรงนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ โดยสันนิษฐานนะครับว่าน่าจะ มีการจัดสร้างจากโรงงานเดียวกันนะครับ โดยใช้เนื้อผงที่เป็นผงพุทธคุณใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะสร้างในวาระนะครับ พิธีไหว้ครูต่างๆนะครับ แล้วก็ ทำออกมาเป็นพระที่ไว้แจกให้ลูกศิษย์ได้บูชากันนะครับ นี่นะครับ ในด้านหน้าขององค์พระนะครับ จะเห็นได้ว่า มีเนื้อหาที่เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ จะแตกต่างกันที่ด้านหลังเท่านั้นเองนะครับ ด้านหลัง ของหลวงพ่อรวยนะครับ ก็จะเป็นหลังตะโพนนะครับ ส่วน ของกาญจนบุรีนะครับ ก็จะเขียนชื่อวัดเอาไว้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขนาดขององค์พระนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ โดยของหลวงพ่อรวยนะครับ จะออกหนาใหญ่กว่านะครับ ส่วนเนื้อหามวลสารนะครับ ก็ จะเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ที่มีเนื้อหามวลสารใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้ก็เป็นของวัดจอมวังเคียนกาญจนบุรีนะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่ามวลสารขององค์พระนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ก็ทำให้สรุปได้ว่านะครับ ว่าพระเครื่องชุดนี้นะครับ ก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณที่แท้นะครับ แต่ อาจจะเป็นพระที่ไม่ได้มีราคาเล่นหาที่แพงนักนะครับ เป็นพระแจกนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้พุทธคุณกันได้นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสวยๆเลยนะครับ พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งได้มาทีหลังนะครับ โดยเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างเนื้อนะครับ นี่นะครับ จะพบได้ว่าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็จะมีแป้งคุมเยอะกว่านะครับ นี่ครับ องค์นี้ก็เริ่ม ผ่านกาลเวลานะครับ มีอายุเริ่มมากขึ้นนะครับทำให้ ความแห้งนะครับ ก็ทำให้ผิว เริ่มที่จะมีรอยแตกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเครื่องที่มีความสวยงามนะครับ ราคาการเล่นหาก็ยังไม่ได้แพงนะครับ เนื่องจากหนึ่งแหละครับ ประวัติการจัดสร้างนะครับ ก็ อาจจะ มีข้อมูลที่ไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สองนะครับ ก็อาจจะเป็นพระที่จะสร้างมาเพื่อแจกนะครับ ก็เลยทำให้ ไม่มีค่านิยมเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นพระเครื่องที่หายากนะครับ ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ หลังตะโพนหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ตีเป็นของหลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโกจังหวัดอยุธยานะครับ เป็นเศียรพ่อแก่ที่ทันนะครับ นี่นะครับ ถ้าตามข้อมูลที่หาได้นะครับ ก็ ตีว่าทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะครับ ในพระผงชุดนี้นะครับ นี่ครับ แต่ปริมาณการจัดสร้างนะครับ อาจจะสร้างเยอะก็ได้นะครับ นี่นะครับ หรือถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ ก็สามารถ แจ้งนะครับคอมเมนต์นะครับ แบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับ ในพระเครื่องรุ่นต่างๆนะครับ ที่ผมได้นำมาเสนอนะครับ แล้วก็ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับ ข้อมูลการจัดสร้างพระนะครับ อยู่ต่างที่ต่างจังหวัดนะครับ เราก็อาจจะ มีข้อมูลที่ไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ถ้าคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ หรือได้เข้าร่วมพิธีนะครับ ก็จะทราบนะครับ ความเป็นมา ในการจัดสร้างพระเครื่องรุ่นต่างๆนะครับ นี่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทุกวันนี้นะครับ โลกเปิดกว้างนะครับ เป็นโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็มีข้อมูลนะครับ แตกต่างกันไปนะครับ เราก็สามารถแบ่งปันข้อมูลนะครับ เพื่อจะได้มีข้อมูลนะครับ ในการเล่นหาบูชาพระเครื่องนะครับ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อมูลนะครับ ในการ จัดสร้างนะครับพระเครื่องชุดนี้นะครับ นะครับเศียรพ่อแก่หลังตะโพนนะครับ แล้วก็เศียรพ่อแก่วัดจอมวังเคียนนะครับ ก็สามารถนะครับ คอมเมนต์นะครับบอกกล่าวกันได้นะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ประสบการณ์นะครับ นี่นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องเอกบูรพาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวในครั้งหน้านะครับ ผมจะนำวัตถุมงคลรุ่นใดมาส่องให้พี่ๆได้รับชมกันอีกก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ